นี้เกิดขึ้นที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาประมาณสักตี 3คุณผู้ชม มีกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเขาว่าจ้างเรือหางยาวนะครับให้ไปส่งที่หาดริ้นในพื้นที่ของเกาะพะงันแต่ว่ายังไม่ทันถึงเลยคุณเปิ้ล
ค่ะ
เกิดเรือล่มนะครับโอ้โหแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือกันพลวันกันเลยทีเดียวไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับคือช่วงนี้เนี่ยทางภาคใต้นะเขามีคำเตือนใช่ไหมคุณเปิ้ลเรื่องข่องสภาพอากาศใช่ไหม
ใช ฝนตกหนัก คลื่นลมแรง โดยเฉพาะอันดามันตอนล่างนี่คลื่นสูง
ใช่
3 เมตรเลยนะ
โอ้โหแล้วนี่คุณดูฮะคลื่นเนี่ยขนาดตอนตี 3นะครับในพื้นที่ของเกาะพะงันเนี่ยดูก็รู้ว่าค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนประมาณตี 3:30นะครับในพื้นที่ของเกาะพะงันนะครับศูนย์วิทยุสภ.เกาะพะงันสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขารับแจ้งเหตุนะครับว่ามีเรือหางยาวเนี่ยถล่มอยู่แล้วเมื่อกี้เห็นภาพนะครับเรือโดยสารคว่ำอยู่แบบนี้เนี่ยฮะที่หาด อ่าวหาดริ้นนอกในพื้นที่บ้านใต้ของเกาะพะงันนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้ประมาณ13คนก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอเรือหางยาวครับกำลังลอยอยู่ที่บริเวณหน้าอ่าวหาดริ้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเหลือมาได้12คนด้วยกันโดยเป็นผู้โดยสารเนี่ย10คนมีทั้งชาวตุรกีเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นเยอรมันรวมทั้งคนไทยนะครับแล้วก็คนที่อยู่ประจำเรือด้วยเนี่ยนะฮะ3คนด้วยกันแล้วในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้สูญหาย1คนนะครับเป็นชาวเกาหลีใต้ชื่อว่านายฮายุนจินผู้กำกับสภ.เกาะพะงันก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าคือผู้โดยสารกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน ได้ว่าจ้างเรือหางยาวลำเกิดเหตุเนี่ยไปส่งที่หาดจวนครับ
ค่ะ
แล้วระหว่างที่เรือเนี่ยออกจากฝั่งไปได้เพียงแค่50เมตรมันมีคลื่นลูกใหญ่เนี่ยซัดเข้ามานะครับ3ลูกด้วยกันแล้วก็พยายามที่จะขับฝ่าออกไปนะครับแต่ว่าลูกที่4เนี่ยไม่ไหวจริงๆเรือก็เลยเสียการทรงตัวแล้วก็ล่มลงคนบนเรือทั้งหมดเนี่ย อันนี้ที่สำคัญเลยนะเป็นอุทาหรณ์เลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทั้ง12คนเนี่ย ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพเลยนะครับ
อันตรายมาก
พอตกลงไปในน้ำปั๊บเนี่ยคลื่นมันแรงแบบนี้เนี่ยก็เลยไม่สามารถที่จะพยุงตัวเนี่ยลอยเข้าฝั่งได้นะครับแล้วก็มีผู้สูญหาย1คนเป็นชาวเกาหลีเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยเขากำลังนี่คนนี้คือคนที่สูญหายนะครับชื่อว่านายฮายุนจินสัญชาติเกาหลีใต้นะครับคือทั้งหมดเนี่ย เขาพยายามที่จะมาเปิดทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาทำธุรกิจเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับที่บริเวณตลาดตึกหน้าตลาดหัวค่ำนะครับก็ นี่นะฮะเจออุบัติเหตุแบบนี้ซะก่อนนะครับแล้วพอไปตรวจสอบนะครับร่างกายนะครับของทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เจอคนที่เป็นคนขับเรือนะครับชื่อว่านายพัฒนพงษ์แซ่เตียวที่เป็นคนขับเรือเนี่ยมีสารเสพติดในร่างกายด้วย ฉี่เป็นสีม่วงนะครับแล้วก็ไปสอบถามว่าเอาทำไมล่ะอ๋อผมเสพยาบ้ามาครับก็ยอมรับหน้าซื่อเลยเนี่ยนะฮะจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเรือลำนี้เนี่ยสถานะของเรือเนี่ยเขาถูกยกเลิกทะเบียนเรือไปแล้วนะครับ
อืม อ้าวเป็นเรือเถื่อน
เป็นเรือเถื่อนนะครับรับจ้างแบบนี้เนี่ยน่ากลัวจริงๆนะครับส่วนผู้ควบคุมเรือเนี่ยก็คือนายพัฒนพงษ์แซ่เตียวคนนี้เนี่ยประกาศนียบัตรนายท้ายเรือนะครับคนเดินเรือชั้นหนึ่งเนี่ยยังไม่หมดอายุแต่ว่าประกาศนียบัตรคนใช้เรือเครื่องยนต์ชั้นหนึ่งพิเศษชำนาญการเนี่ยหมดอายุไปแล้วก็เลยมีการดำเนินการปรับตามกฎหมายส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งอุทาหรณ์ที่ฝากกันไว้ถ้าหากคลื่นมันค่อนข้างแรงในทะเลช่วงนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปก่อนนะครับ
ค่ะ มีคำเตือนให้เรือเล็กงดออกจากฝั่งด้วยนะคะ